สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมารีวิวปูไข่ดองที่อร่อยที่สุด แล้วก็มีแถมของแถมเป็นแซลมอนซาซิมิ อันนี้คือไซส์นี้ที่จริงเต็มกล่องนะ มันจะมีมันจะมีไซส์ อันนี้เป็นไซส์ครึ่งโลนะคะ ที่จริงมันเต็มกล่องตรงนี้เลย จัดเรียงสวยมาก มีผักตรงกลาง แล้วก็มีโชยุแถมให้ แล้วก็วาซาบิแถมให้ แต่ทีนี้เราอะชอบวาซาบิยี่ห้อนี้ ซื้อได้ตามแบบบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างนี้ซื้อได้ แล้วก็โชยุเมื่อก่อนเคยลองโชยุยี่ห้ออื่นมันก็อร่อยแหละ แต่ว่าเพิ่งเคยเจออันนี้แล้วมันราคาถูกอะขวดนี้คือน่าจะ ยี่สิบเอ็ด บาท ประมาณเนี้ยไม่ไม่ถึง สามสิบ บาทอะเนาะที่เราไปซื้อที่บิ๊กซีแล้วก็เลยจะเอามาลองแล้วลองชิมแล้วคืออร่อยคือได้เลยเราจะมาลองกินคู่กับแซลมอนซาซิมิของเรา
ใช่
ส่วนปูไข่ดอง จริงๆมีช่วงตัวมันด้วย กล่องนี้นะคะ ทุกคนกล่องนี้นี่ไข่เน้นๆแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย มีช่วงตัวมันด้วย อันนี้คือกล่องละ สามร้อย บาท สามร้อย บาทคือถูกมากเอาจริงๆถ้าแบบถ้าคนไปกินแบบพวกบุฟเฟ่อะมันก็จะเป็นอีกราคานึงที่แบบได้กินเยอะๆแต่อันนี้คือแบบเราสามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้แช่แช่ตู้เย็นไว้กินหลายๆวันเลยก็ได้
ถูกมาก
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมให้ให้แบบคุ้มมากในราคากล่องละสามร้อยบาทได้สองตัว ถ้าตัวเดียวก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ก็คือแบบไหนๆก็สั่งมาแล้วแล้วก็สั่งมาเลยแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้อยากกินตอนไหนก็เอามากินเออช่วงกระดองมันเรากินไปแล้ว อันนี้คือช่วงตัวมันเดี๋ยว
ว่าเรากินไปแล้วรอบ
ใช่
พูดง่ายๆอันนี้ก็คือ
<laughs> ก็มันหิวอะ
ใช่เออคือก็กินไปแล้วคือกินไม่หมดได้เยอะใช่มันได้เยอะ
มันเยอะเออมันเยอะแล้วแบบที่จริงกิน ถ้าคนกินเล่นๆเนี่ยก็คือกินได้สองวันก็ได้แต่คือเรากินแบบจริงจัง
ใช่
เราหิวจริงค่ะทุกคน <laughs> ก็มันอร่อย
คุณคนเดียวหรือเปล่า อ่าโอเคมันอร่อยเออคือมันอร่อยจริง
นี่ อันนี้คือกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง อันนี้คือครึ่งหนึ่งเลยนะ
คืออันนี้คือในโคราชคือนัดรับหรือว่า
ในในถ้าในโคราชนะ
อ่า
ในโคราชคือนัดรับได้ในเมือง แล้วต่างอำเภอแบบเราจะมีค่าส่ง แต่ถ้าต่างจังหวัด
ต้องสั่งต้องสั่งเยอะใช่ไหม
ใช่ มันมันต้องสั่งเยอะมันถึงจะคุ้มอะถ้าในราคาแบบเท่านี้นะ
โอเค
แต่ทีนี้ถ้าแบบต่างจังหวัดอะมันจะต้องอยากได้ตัวแทนอยู่ อยากได้ตัวแทนต่างจังหวัด
อ่า
คือรอบนึงก็ให้สั่งแบบเกินสิบกล่องอะแบบสักยี่สิบกล่องมันถึงจะได้กำไร
โอเค มันค่อยคุ้มค่าเนาะโอเค
ใช่ เพราะมันต้องมีค่าส่งไงตามตามรถตู้รถทัวร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแล้ว
เพราะว่า เราต้องมีค่ากล่องโฟมค่าอะไรด้วย
อ่า
แต่ทีนี้เอาแค่ในโคราชก่อน เรารีวิวก่อน
ครับ
จริงๆเราขายมานานแล้ว แต่ว่าเราอยากลองทำคลิปรีวิวว่าแบบมันกินง่าย
อืม
มันอร่อย มันราคาถูกคือรสชาติมันดีใช่
อ่าถูกสะอาดสดอ่ะ
รสชาติมันแบบในในแบบราคาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย มันแบบคือดีมาก
คือคุณหาที่อื่นไม่ได้เดี๋ยวเราจะทิ้ง
ต้องที่นี่
ช่องทางการติดต่อการสั่งไว้ใต้คลิปนะครับอ่า
แน่นอน อร่อยมาก เดี๋ยวตอนแรกเลยคือขอเทโชยุก่อน
มา อ่า
คือโชยุมันอร่อย มันขวดละยี่สิบเอ็ดบาทอะ เขาจำไม่ผิดหรอก เขาจำได้ วางไว้ก่อน อันนี้คือวาซาบิแถมแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
ใช่
โอ้โห คือกินชิ้นใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่ คำโตๆเลยดู
นี่
แล้วเต็มกล่องนะที่ซื้อมาเต็ม
ใช่เตรียมกล่อง
ว้าว
ได้ไหม
อืม
ได้เลยแหละ
ไม่พูดอืม
ได้เลยค่ะ จริงๆอันนี้โชยุเขาก็แถมให้นะของ
อืม
ของแซลของแซลมอนอ่ะเขาแถมให้นี่แบบนี้เลยแบบเต็มเต็มถ้วยเล็กแบบนี้เลย
แล้วแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอ่ะก็ไม่ได้ขี้เหลวขี้เหร่นะคืออร่อยมากนะ
อร่อยรสชาติมันได้
อืม อร่อยอร่อยเลย
เดี๋ยวนะ อันนี้ขอ ที่จริงมันต้องมีกรรไกรเว้ย
อืม
เดี๋ยวก่อนทุกคนเราจะทำให้ดู
แล้วดูไข่ปูอ่ะ
ไข่ปูคือได้มาก
อืม อืม
นี่ ดูนะ ทุกคนคะถ้าเรื่องการกินนะคะให้ไว้ใจเราค่ะ ทุกคนดูนะคะ
เอาแบบไปใกล้ๆกล้องได้ไหม
อันนี้คือครึ่งเดียวนะ
ว้าว ไข่แบบเต็มอ่ะ
นี่คือเป็นถ้าตัวถ้าตัวหนึ่งก็คือแบ่งครึ่งก็คือเป็นสองส่วน อันนี้เรามีสองตัวค่ะทุกคนสองตัวสามร้อยอ่ะแบ่งเขาที่จริงตรงนี้กินได้นะคะ
กินได้กินได้
คนอื่นอาจจะกินไม่ได้
แต่เราต้องกินส่วนที่มันอร่อยที่สุดไงใช่ไหม
คนคนอื่นอาจจะกินไม่ได้แต่สำหรับฟันเขาทุกคนคะสอนเป็นคนฟัน
โอ้โหภูมิใจมาก
ภูมิใจในฟันมากค่ะ ภูมิใจในการจัดฟันสี่ปีแล้วไม่ได้อะไรเลยค่ะ อย่างน้อยก็เอาไว้กินข้าวค่ะ
จ้ะ
นี่
น้ำจิ้ม
เราจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
นัวๆเลย
ราดอย่างนี้เลย
อืม
นัวนัวคือภาษาอะไรคะ
นัวๆคือแบบอร่อยอ่ะคือมันแบบ
โอเคโอเค
คำโตๆอ่ะอืมแบบ
คนใสเนี่ยคนใส
คนกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
กทม
กทมค่ะ
กลางธงมหาสารคาม
ว่าเลย นี่ค่ะทุกคนนี่เอาน้ำจิ้มราดแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกินข้าวตาม ขออนุญาตใช้มือนะคะเราไม่ได้สกปรกนะคะ
โสโครก
<laughs> ทุยเอาใหม่นี่นะ
อ่ะ
ดูนะคะทุกคน
เป็นไงบ้าง คือมันฟินอ่ะเนาะ
ใช่
ไม่แต่เขาเห็นคุณกินบ่อยมากนะเอาจริง
ทุกคนคะบางทีเราก็ซื้อมากินเองค่ะ เราแทบไม่ได้ขายเลยค่ะแล้วมันต้องกินข้าวตาม เนี่ย แล้วข้าวสวยร้อนๆอ่ะ คือเรากินข้าวไปแล้วคำหนึ่งแต่ปูเรายังแบบ ยังไม่หมดอ่ะอืมเราแบ่งไว้ก่อนนะ
คือใจซ่ามากคือแบบเอาจริงคือแบบเราไปกินข้าวมาแล้วไปกินไปกินลาบกินก้อยมาแล้ว
กินมาแล้วค่ะ
แต่ว่าแต่ว่ากินนี่อีก
กินลาบกินก้อยอ่ะ
อ่ะ
ถ้ายิ่งเป็นของดิบก็คือไม่เคยซีเรียสเลยกินได้หมดค่ะทุกคน อันนี้คืออร่อยใช่ไหมเบล
อร่อยเลย
อ่าโอเค
คือแบบคือไม่ค่อยไม่เคยกินเลยครับแซลมอนไม่ไม่เคยกินเลย เพิ่งมาเคยกินเนี่ย แต่ว่าคือว่าแบบก็ถามว่ากินดิบไหมหมายว่ากินดิบกินดิบที่เป็นเนื้อเป็นอะไรคือกินนะแต่ว่าปลานี่คือแบบเป็นคนไม่ชอบกินปลาอยู่แล้ว
ไม่แย่มันอร่อย
แต่พอมากินแซลมอนอ่ะคือแบบถ้ากินกับโซยุกับอ่าวาซาบิ
วาซาบิ
คือกินไม่ได้เลยต้องกับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวคือมันได้
เพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาแถมมาทุกคนคือมันอร่อย
ใช่
ถ้าซื้อพวกกุ้งก็เป็นถ้าเป็นยิ่งเป็นพวกกุ้งเผากุ้งดองน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆอันนี้เขาเรียกว่า
แต่ร้านเราคือไม่ได้มีแค่สองอย่างนี้ขายใช่ไหม
ปู มีปูม้ากับกุ้งอีกแบบดองน้ำปลาคือแบบดิบนะคะเพราะว่าข้อของของดิบก็คือมันดองได้ดองแล้วก็มันสามารถเก็บได้นานอะทุกคน
อ่า อ่า แต่สด ทุก
สดก็คือเราอะทำสดๆแล้วก็ดองแล้วก็อัดฟิต
แล้วคุณอะสดไหม
อืม เหนื่อยเหนื่อยเนี่ยเอาจริงๆกลับเข้าเรื่อง
อืมเขากินไปแล้วสองคำคืออร่อย
คือเบล คือเบลอะกินกินเป็นแต่ว่าเบลอะจะกิน แต่กับแต่กับเอ่อ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ใช่คือกินกับโชยุกับอันนี้ไม่ได้เลย
แต่ถ้าเป็นสอนกินอะทุกคนคะวาซาบิยี่ห้อนี้เราไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคน
นะครับ
<laughs> นี่
ก็ไปหาซื้อได้ตามบิ๊กซี
ทุกคน บิ๊กซีโลตัสเออได้หมดมีหมด
แมคโครโลตัสมีหมด ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ไม่ไม่รู้ว่าเซเว่นมีหรือยังนะแต่ว่า
เซเว่นน่าจะไม่มีครับผมว่านะ
ไม่แน่ใจต้องต้องลองไปดู
อ่าคือเราไม่เคยไปซื้อไงเราแต่ว่า
ใช่เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้บิ๊กซี
ใช่เราจะมาซื้อบิ๊กซีเพราะว่าเราคิดว่ามันน่าจะมีครบกว่า
ใช่ นี่ตอนนี้คือบางคนอาจจะแบบใส่วาซาบิต่างหากแต่สอนน่าชอบใส่แบบนี้
อืม
มันอร่อย นี่ทุกคนดูนะ
ใช่ครับ ฟิน รู้เลย
วาซาบิมันมันขึ้นมันได้ ทุกคนเนี่ยดูนี่ให้ดูเลยนี่
สดสด
มันสดแล้วไม่เท่าไหร่แล้วแบบ
แล้วมันเป็นส่วนนะเขาเรียกว่าส่วนที่มันอร่อย
มันมันมันอ่ะเขาเรียกอะไรท้องเหรอ
ท้องอ่าท้องแซลมอน
เออเนี่ยดูลายมันได้เลยเนี่ย
คือมันเป็นส่วนที่อร่อย
อร่อยมาก
ที่เขาคัดมาให้แล้วคุณไม่ต้องคิดมากเลยเท่าไหร่นะ
ใช่ ใช่ใช่ สามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยหกสิบบาท
ครึ่งกิโลทุกคนห้าร้อยกรัม
คือ คือคุ้มแน่นอน
คุ้มบอกเลยว่าคุ้ม
คุณไป อย่างวันนั้นเราเคยไปเดินห้างหนึ่งเนาะใช่ไหมห้างแบบห้างห้างแบบใหญ่แหละอืม
เออ คือมันก็มีอ่ะ
ก็มีแต่ว่าคือแบบ
ให้ดูให้ให้ดูพูดไป
คือแบบว่า เราว่าอันนี้คุ้มค่ากว่า
ห้าร้อยกรัมครึ่งโลค่ะทุกคน
ครึ่งโล
มีโชยุวาซาบิแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดให้เลยพร้อมมีตะเกียบให้ด้วย
คือเอาง่ายคุณกิน
คือพร้อมทานเลย
คุณกินคาบเดียวไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดเรา
ไม่หมด
เรา คือแบ่งแบ่งไว้ก็ได้อันนี้สอนกิน กินไปเยอะมากแล้วนะเกินครึ่งอ่ะกินไปรอบแรกอ่ะ
แล้วดูแล้วดูเนี่ยนี่เหรอคือชิ้นที่เขาที่เขาเออที่เขาหั่นให้อ่ะแล้วมันแบบ
ชิ้นใหญ่มากแล้วสวยสวยมาก
คือมันไม่มันไม่ช้ำเลยเนาะไม่ช้ำแบบเออ
ไม่ช้ำ เราแช่ตู้เย็นไว้แล้วคืนหนึ่งนะคะ
ใช่
หลังหลังจากที่เรารับของมานะหลังจากแช่แช่ตู้เย็นไว้ก็คือคืนหนึ่งเราไม่ได้แต่ว่า ถ้าอย่างปูเนี่ยเราจะใส่ช่องฟิตไว้เลยเพราะว่ามันต้องการความเย็น
ใช่ใช่
พอเราจะกินเราก็ออกมาละลายไว้ก่อนแต่ว่าอย่าง
ละลาย กินได้เลย
อย่างแซลมอนอะเราจะ เอาแช่ช่องเขาเรียกช่องใต้ช่องฟิตอะค่ะ ช่องรองฟิตอะ
อ่า
เออคือมันจะไม่แข็งมาก เพราะว่าถ้ามันเป็นน้ำแข็งใช่ไหม แล้วตอนที่มันละลายอะแบบรสชาติมันจะเปลี่ยน คือน้ำในปลามันจะเปลี่ยนไปเลยแต่ถ้าเราใส่ช่องนั้นคือมันจะพอดี
อืม
เนี่ยเราเอาออกมาก็พอดี เราเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะทุกคน มันพอดีมาก
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แบบอร่อย แล้วมันลงตัว แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดก็สามารถกินกับปูได้ กินกับแซลมอนได้ คือมันลงตัวไปหมด ทุกคนค่ะ เรามีท่อนพีคค่ะ
จัดไป
เนี่ยทุกคน
ถ้าจริงๆเขานั่งดูคนกินอ่ะมันดูอร่อยมากนะกินปูกินอะไรก็ช่างกินแซลมอนอืม
ไม่ ไม่รู้นะ คนอื่นอาจจะเป็นแบบนั้น
ให้คุณฟันแข็งแรง
แต่สอนเราเป็นแบบนี้ ทุกคนดูนะ อันนี้คือมันแข็งๆเลยนะเนี่ย เนี่ยคือยังไม่ได้แบบไปตัดหรือไปทุบมันนะ อะดูนะ ทุกคนค่ะ แล้วส่วนก็กัดมันออกมาได้ค่ะ
ถ้าอย่างเป็นฟันเขานี่คงแบบแตกแล้วอ่ะ
เออ ถ้าเป็นฟันคนอื่นก็คงแตกไปแล้วแหละ แต่มันด้วยความเออ แต่ว่าเออ
เออถ้าใครคือลอง
เออว่าสั้น
เออคุณคนที่ไหนเนี่ย
<laughs> คนเป็นคนที่นี่อะค่ะ
ถ้าแบบถ้าใครแบบเคยกินแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะมัน
โคราช คือคนอื่นอาจจะแบบ อุ๊ย มัน มันจะบาดปากไหม มันบาดค่ะ ใช่ค่ะ มันบาดปาก ตรงเนี้ย เออ ตรงเนี้ยมันบาดนะ
ไม่แต่มันคมจริงมากนะคุณเนี่ย
หมายถึงปู
ไม่ฟันคุณนี่แหละ
<laughs> ทุย นี่ทุกคน แต่เนี่ย พอเนี่ยดู ตรงนี้ก็ยังเป็นเนื้อเลยเนี่ย แล้วเนื้อคืออร่อยมาก
ดู
อันนี้คือเสียงฟันดิฉันเองค่ะทุกคน แล้วมันอร่อย
ใสๆเลยเนื้อปู
คือมันสดมาก คือด้วยความที่แบบมันสดมาแล้วเราก็เอามาดองน้ำปลา
อืม
น้ำปลาตัวนี้ไม่ใช่แค่แบบน้ำปลาธรรมดา มันเป็นน้ำปลากวนที่เขาแบบกวนมาแล้ว กวนกับน้ำตาล กวนกับอะไรสูตรของเขาแล้วมันลงตัวค่ะ แล้วมันแบบอร่อยอ่ะ เนี่ยทุกคน ขออนุญาตดูดค่ะ นี่ เราขออนุญาตกินกับข้าวนะ อาจจะใช้ช้อนส้อมหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าขออนุญาตใช้แบบนี้ เนี่ย แล้วข้าวเราคือยังร้อนๆอยู่นะ
ก็น่าจะอร่อยอยู่นะ
อร่อยมาก
จริงๆวันนี้เราก็กินไม่หมดหรอกเขาว่าเอาจริง
มันเยอะมากค่ะทุกคน ปูหนึ่งตัวเนี่ย กินข้าวได้สองมื้อเลยนะ บางคนกินข้าวเยอะอาจจะมื้อหนึ่ง แต่ตอนนั้นเป็นคนกินข้าวแค่นี้แหละ แค่นี้ก็อิ่ม แต่ชอบกินกับข้าวกินอะไรเงี้ย คือเยอะมาก ดูนะ
ก็
มันกินได้ทุกส่วนค่ะ ปูนะ มันกินได้ทุกส่วนจริงๆนะ คือเนี่ย เมื่อกี้ตรงกล้ามมันใช่ไหม อันนี้ตรงขามันทุกคน ขามันเนี่ย ตัวหนึ่งก็มีละแปดขา เนี่ย กัดตรงนี้ กัดแล้วดูดอ่ะ เขาเรียกอะไรกัดกัดดูดดูดอ่ะเออ แล้วเนื้อที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันจะออกมาจากขามัน
ท้ายคลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับ
ฝากไว้เพราะว่าเราจะไปกินต่อแล้วค่ะเราหิวมาก
แล้วก็ ถ้าจะติดต่อสั่งปูเดี๋ยวก็จะ ใต้คลิปไว้ให้
ใต้คลิปเดี๋ยวแปะ
ช่องทางติดต่อ
Facebook ไลน์ เอาไว้ให้
ครับ
แล้วก็ คอมเมนต์กันมาได้ว่าแบบรอบต่อไปอยากให้เราอ่ะคลิปต่อไปอยากให้เราอ่ะกินอะไร
อยากกินอะไรเออรีวิวอะไร
รีวิวอะไรคือแบบแนะนำเราได้นะคือสอนอะเป็นคนทุกคนอาจจะอาจจะเห็นฟันสอนแล้วมันแข็งแรงเกินอ่ะ เนี่ย คือเสียงฟันมันเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนแบบ
อ่า
มันมันแข็งแรงมากมันกัดอะไรพวกเนี้ยไม่มีสะทกสะท้านเลย สอนสอนกินได้สบายมากโดยที่ทุกคนอาจจะใช้กรรไกรใช้มีดใช้ค้อนใช้อะไรไม่ไม่เลยค่ะเรากินอย่างนี้สบายมาก แนะนำกันเข้ามาได้ว่ารอบต่อไปอยากให้เรากินอะไรเราพร้อมถ้าเลือกของกินเราสู้มาก
สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ
เท่านี้พอเราจะไปกินต่อแล้วค่ะ
สวัสดีครับ